สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Secret Town ครับ เซิร์ฟนี้เล่นฟรี พี ซี มือถือผ่าน launcher นะครับ ลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับ ส่วนวิธีเล่นครับทุกคนนะ เราต้องไปกรอก whitelist ใน Discord ก่อนนะครับ แล้วก็รอแอดมินอนุมัตินะครับ ลิงก์โหลดเราถึงจะเห็นนะครับ วิธีเล่นแบบนี้นะครับ ง่ายจัดเลยเนาะ และในเซิร์ฟนี้สำหรับใครที่มีแก๊งอยู่นะครับ รีบเลยนะครับ เพราะว่ามีกิจกรรม Secret Tournament นะครับ ชิงเงินรางวัลมากกว่า หนึ่งหมื่น บาท โอ ซี เลยนะครับ ทุกคนนะ แค่เราเข้ามา war แก๊งในเซิร์ฟนี้แหละนะครับ ถ้าใครชนะก็จะได้รับเงินไปเลยนะครับ กิจกรรมนี้กำลังจะจัดแล้วนะครับ ถ้าใครมีแก๊งรีบเลยนะครับ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะครับ ทั้งใน Discord แล้วก็ในเพจเลยนะครับ และส่วนใครที่เป็นสายฟรีไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะว่ามีกิจกรรมลุ้นรับของ โอ ซี นะครับ เพียงแค่ออนไลน์ในเซิร์ฟเท่านั้นครับทุกคนนะ ลุ้นรับของรางวัลมากมายกว่า สิบเอ็ด รางวัลมูลค่ามากกว่า ห้าพัน บาทเลยนะครับ มีหูฟังบลูทูธมือถือ แล้วก็ power bank ด้วยครับทุกคนนะ เพียงแค่ออนไลน์ในเซิร์ฟเท่านั้นนะครับ ประกาศต่างๆอยู่ในเพจ แล้วก็อยู่ใน Discord เลยครับ แจกของเยอะจัดครับเซิร์ฟนี้เข้ามาเล่นด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนวิธีเล่นก็อย่างที่บอกไปเนาะ ก็ไปกรอก whitelist ที่ Discord ก่อนนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้มีงานใหม่เพิ่มเข้ามา สาม งานนะ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูทั้ง สาม งานนั้นเลยนะครับ ขั้นแรกนะ ถ้าใครยังไม่เคยทำงานครับ มาซื้อกล่องแดงๆนี้ก่อนเนาะ อืม ที่จุดร้านค้าในจุดเกิดนั่นแหละนะครับ แล้วก็งานแรกที่จะแนะนำนะครับ ก็จะเป็นงานส่งพิซซ่านะครับ อัปเดตเข้ามาใหม่เนาะ อืม แล้วก็ถ้าใครจะเล่นไอ้งานนี้ครับ ต้องเลเวลห้าขึ้นไปก่อนนะครับ เราอาจจะต้องไปเล่นงานอื่นก่อนนะ ที่เลเวลน้อยๆนะครับ แล้วก็ค่อยมาเล่นงานนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้เงินเยอะเป็นพิเศษนั่นเองครับ นี่ส่งทีนึงได้สามร้อยกว่านะครับ ทุกคนนะ เกือบสี่ร้อยเลยแหละนะครับ นี่เลยก็เล่นตามนี้เลยนะครับ ไปสมัครงานเบิกรถแล้วก็มาเอาพิซซ่ามาใส่หลังกล่องนี่แหละนะครับ ทุกคนนะ ง่ายปะ อืม มาถึงหลังกล่องนี้กด Y นะครับ ทุกคนนะ มาที่หลังรถเนาะ และทีนี้ครับ แล้วก็ขับทัวร์เลยนะครับ นี่ ก็ง่ายๆเนาะ ก็ขับตามจุดแดงนั่นแหละครับ ทุกคนนะ ไปเรื่อยๆนะครับ งานนี้มาใหม่ล่าสุดนะจ๊ะ อืม นี่เลย ขับไปในเมืองครับ แน่นอนนะ ผู้คนเล่นเยอะนะครับ เซิร์ฟนี้นะ สองร้อย บวกๆตลอดกันเลยทีเดียวเชียวครับ นี่เลย แล้วก็ เอ่อ เสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำนะทุกคนนะ อืม นี่ครับทุกคนขับไปทางไหน ก็มีแต่คนนะครับ นี่อันนี้เหมือนเขาวุ่นๆอะไรสักอย่างอยู่กับเครื่องบินนะครับ เมื่อกี้นะ เออ <laughs> แบบนี้ก็มีด้วย พอเรามาถึงแล้วครับ แล้วก็มาจอดนะครับ นี่ แล้วก็วิ่งไปหลังรถครับ กด Y ครับ เพื่อเอาพิซซ่ามาส่งลูกค้านี่เองครับ วิธีเล่นง่ายจัดเลยนะครับ แค่นี้แหละนะ สำหรับเลเวลห้านะครับ ทุกคนนะ ไปเล่นงานอื่นก่อนนะ ค่อยมาเล่นงานนี้ก็ได้นะครับ นี่เลย เสร็จเรียบร้อยครับ มองหน้านิดนึงนะครับ ทำไมพี่สั่ง <laughs> ทำไมพี่สั่งไกลเลยอย่างนี้อ่ะ แล้วก็ถ้าเราจะเก็บรถนะครับ มาเก็บที่หลังร้านตรงนี้แหละครับทุกคนนะอืมแล้วเราก็สามารถออกงานได้นะครับที่หน้าร้านนะครับ ตรงที่เราไปสมัครเนาะมันก็จะได้กลับคืน skin เก่าเราเนี่ยครับทุกคนนะนี่เลย มาที่หน้าร้านพิซซ่านะครับทุกคนนะ นี่ ก็ลองมาเล่นกันดูครับสำหรับงานนี้ และงานใหม่ต่อไปก็จะเป็นพนักงานเคอรี่ครับทุกคนนะ เป็นการส่งของนะครับ นี่แต่ว่าจะดูไฮโซนิดนึงครับทุกคนนะ เป็นเหมือนส่งพวกของเสื้อผ้าอะไรงี้เนาะอืมขั้นตอนแรกครับเราไปสมัครงานนะครับ แล้วก็มาเบิกรถเลยนะครับอย่าเพิ่งไปเก็บเอาของก็ได้นะครับ ทุกคนนะนี่ผมทำผิดนิดนึงนะ ก็คือเราไปสมัครงานเปลี่ยน skin แล้วนะครับ แล้วก็ ไปเบิกรถเนาะแล้วก็ค่อยมาเอาของที่หลังก็ได้นะครับ ทุกคนนะ แล้วเราต้องเก็บของให้ขึ้นหลังรถให้ครบสิบอันนะครับ ทุกคนนะอืมรถถึงจะออกไปได้นั่นเองครับ งานนี้นะ แล้วก็ต้องมีเวลห้าขึ้นไปนะครับ ถึงจะเล่นงานนี้ได้ด้วยนั่นเองครับนี่เดี๋ยวทำแบบนี้แหละ ไปเรื่อยๆครับทุกคนนะอืมอันนี้งานนี้นะผมเห็นตั้งแต่เข้าเกมเลยนะครับ มีคนขับอยู่หลายคันเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเวลห้านี่น่าจะขึ้นไวเนาะอืมช่วงแรกๆนะครับ ทุกคนนะถ้าเล่นอยู่ วันสองวันก็น่าจะได้แล้วแหละนะครับ นี่สายฟาร์มสายฟาร์มเซิร์ฟเนี้ยไปที่ไหนก็มีแต่คนบอกเลยนะครับ แนะนำให้ลงไม้ด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ลงไม้นี่พลาดผมบอกเลยนะ เพราะว่าคนเล่นเยอะเนาะสนุกดีนะคุยกันเนี่ย แต่ก็อย่าเกรียนแล้วกันนะครับ แต่ว่าในเซิร์ฟนี้เขาก็มีระบบกองเกรียนอยู่แล้วนะครับแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวเชียวครับ ไม่หลับไม่นอนนะครับแอดมินหลายคนนะครับเซิร์ฟนี้นะ อืม แล้วก็ถ้าใครอยากเล่นครับอ่ะก็คือ เราจะต้องเข้าไปกรอก whitelist ใน Discord ก่อนเนาะเราถึงจะได้รับยศนะครับ การรับยศมันก็คือการรับ whitelist นั่นแหละครับทุกคนนะ อืม และทีนี้เราก็จะเห็นห้องโหลดนะ แล้วก็เอาชื่อที่ไปกรอกนะมาใส่ใน launcher เรานะครับ ทุกคนนะ มันก็จะมีวิธีโหลดอยู่เนาะในห้องดาวน์โหลดนั่นแหละง่ายๆครับทุกคนนะ และถ้าเราจะติดต่อแอดมินครับไปที่ห้อง ticket นะครับ มีอะไรก็ Open Ticket นะครับ เพื่อคุยกับแอดมินนะครับ รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวแอดมินมารอตอบนะครับ เหมือนกับการรับ whitelist นั่นแหละนะครับ คนทักไปเยอะนะครับ ต้องรอแอดมินหน่อยอะไรเงี้ยอืมเพราะว่าเซิร์ฟนี้คนเล่นเยอะนะครับ นี่เลยอ่ะงานนี้ก็คล้ายกับงานส่งพิซซ่าแหละครับทุกคนนะ อืม นี่เอาของมาส่งครับ นี่สั่งอะไรนักหนาลูกพี่ <laughs> แต่ก็ได้เงินเยอะนะครับ นี่ไงมาส่งทีเดียวได้หกร้อยกว่านะคิดดู <laughs> งานนี้ได้ตังค์เยอะนะครับทุกคนนะ นี่ก็ เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเก็บรถนะครับ แล้วก็เอามาเก็บเสื้อนี่เองครับ นี่แล้วก็ใส่ชุดเดิมของเรา และงานต่อไปจะโหดนิดนึงครับทุกคนนะ เพราะว่าเราต้องมีเลเวลยี่สิบเลยนะครับ ถึงจะทำงานนี้ได้นะครับ ก็คืองานส่งถุงเงินนั่นเองครับ นี่ก็อารมณ์แบบว่าเป็นคนขับรถส่งเงินนั่นเองครับ นี่งานนี้ไม่ได้ปล้นนะครับทุกคนนะ มาส่งเงินอ่า แล้วก็ งานนี้ได้ตังค์เยอะด้วยนะครับ จะเป็นการ spoil นิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่ากว่าเราจะเล่นมาถึงเวลนี้นะครับ ก็น่าจะน้อยคนเนาะนี่ แต่ว่าถ้าเราตั้งใจก็น่าจะถึงอยู่แล้วแหละนะครับ นี่ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้มีจุดผ่อนคลายด้วยนะครับ ผ่อนคลายหรือเปล่า หรือว่าหัวร้อนกว่าเดิมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นงานกระโดดนั่นเองครับทุกคนนะนี่เลย map กระโดดนั่นเองเนาะ ก็จะมี map กระโดดให้เราเล่นนะครับ แต่ว่า ทุกตอนเย็นๆครับ ก็จะมีกิจกรรมแจ้งเนาะ แล้วก็สามารถดูแชทได้นะครับ นี่ก็คือถ้ามีกิจกรรมแล้วก็ไปเล่นเนาะ กิจกรรมนี้จัดประมาณสักเย็นๆของทุกวันนะครับ แล้วก็รางวัลจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆในแต่ละวันด้วยนะครับ นี่ลองมาเล่นกันดูครับทุกคนนะ แต่ก็หัวร้อนเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ แล้วส่วนใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้ครับ ลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับ อย่าลืมนะกรอก whitelist ก่อน แล้วก็รอแอดมินอนุมัตินะครับ เราถึงจะเห็นลิงก์โหลดนะครับ ส่วนวิธีโหลดก็อยู่ในหน้าโหลดนั่นแหละครับทุกคนนะ ก็จะมีอธิบายเลยทีเดียวเชียวครับ แต่ก็ launcher นะกด next ลูกเดียวอยู่แล้วแหละนะครับสำหรับใครที่เคยลงมาแล้วนั่นเองเนาะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้กันด้วยแล้วกันนะครับ